สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมเจอกันเช่นเคยกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ เมื่อวานนะครับผมฮานอยพิเศษให้ 3 กับ 4 ผลที่ออก 1 2 4 กับ 1 2 เนาะนะครับพี่ๆก็ หลัก 2 ก็เน้นอยู่นะครับเน้น 4 2 เข้ามา 1 2 เนาะเนี่ยแต้มเดียวเองนะครับพี่ๆ เนาะทำไมไม่เป็น 1 2 4 เนาะเราจะมาตัวเจาะนะครับ ก็ใครรูดที่ 4 นะครับเข้าไปที่ 14 เนาะมาแค่สายรูดฮานอยปกติให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 5 1 9 กับ 36 อันนี้ก็เกือบแตก 3 ตัวนะครับพี่ผมให้ 950 เนาะเข้ามา 519 เนาะ นะครับของเราไม่มี 1 น่าเสียดายนะครับ 5 ไปอยู่ข้างหน้านะครับสายรูดไม่มา ใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 19 นะครับมาแค่เด่นรองนะครับรอบนี้ ดูพี่ๆดูเน้น 53 93 ก็ออก 36 นะครับ ก็คืออันนี้กลับหัวอันนี้พลาดแต้มเดียว ส่วน VIP นะครับผมให้ 2 กับ 8 ผลที่ออก 078 กับ 99 นะครับอันนี้ก็แต้มเดียวอีกนะพี่ๆผมเน้น 86 เนาะเข้ามา 78 ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 78 นะครับ ฮานอยพัฒนาให้ 2 กับ 6 ผลที่ออก 891 กับ 49 นะครับอันนี้ก็กลับหัวเนาะพี่ๆอันนี้รอบนี้หลุดไปนะครับพัฒนาไม่มานะครับเมื่อวาน ส่วนแนวทางในวันที่ 28 นะครับอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ผมได้เลข 7 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 70 75 76 90 95 96 3 ตัวนะครับ 970 นะครับผม ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ได้เลข 2 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 23 26 28 13 16 18 นะครับ 3 ตัว 1 2 3 นะครับ นะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบเนาะฮานอยพิเศษกับปกตินะครับแคปหน้าจอไว้เลย ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนา VIP กับพัฒนานะครับ VIP ได้เลข 3 กับเลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 30 38 39 70 73 79 3 ตัว 738 ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาวันนี้ได้เลข 0 กับเลข 6 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 6 61 64 69 01 04 09 นะครับ 3 ตัว 064 เมื่อวานนี้มา 49 เนาะวันนี้ขอให้มา 64 นะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทาง 4 ฮานอยของเราเนาะวันที่ 28 นะครับกันยายน 2568 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ